สองสาม
Thank you. Thank you. Thank you.
รับมาโอเคเอาถ่ายไว้ก่อนนะ ค้างไว้ก่อนครับ ค้างไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อนนะคะ เอาซาวนี่เป็นไงคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากจริงๆ วันนี้เป็นแบบ a good day นะสบายใจมาก แต่มี a little bit sad because คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่สิงคโปร์มาไม่ได้ไง แล้วก็ครอบครัวคุณจรอยู่ที่อเมริกา <laughs> มาไม่ได้เลย so ได้สองคนพอแล้ว
ก็คือเปลี่ยนนามสกุลไปเปลี่ยนนามสกุลเลยหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนค่ะ มีแต่เขียนไม่มี Miss แล้วนะ Mrs. หวังฮุยหมินโอซาใช่ แต่ยังไม่เปลี่ยนเมนยังไม่เปลี่ยน name ก่อน ใช่ค่ะ
คือเราวางแผนจะแต่งงานไว้หลาย step มากใช่ไหม
step มากมากจริงๆ love in COVID ยากนะถ้าแบบ plan เมื่อกี้เป็นทำทะเบียนที่สิงคโปร์มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่สิงคโปร์ไง แล้วก็ครอบครัวจอห์นจะมาด้วย แต่ถ้าโควิดติดแล้วก็ <laughs> อยู่เมืองไทย แล้วก็ถ้าแบบโควิดไม่มีแล้วอยากไปสิงคโปร์ทำ ceremony แต่น้อยๆอ่ะ คนน้อยมาก 20 คน เป็นครอบครัวไม่มีเพื่อนมา แต่จริงๆ อยากแบบ intimate เล็กๆ ดีกว่าแล้วก็ทำสิงคโปร์เสร็จแล้วจะไปนิวยอร์กก็ทำดินเนอร์ด้วย 20 คน ใช่
แผนไว้หมดแล้ว
ใช่แล้ว plan ก็หมดแล้ว
ล่มหมดเลย
ล่มหมดเลย
<laughs> หมดเลย แต่จริงๆ ถ้าโควิดไม่ติดนะออสไปมอลดีฟอะอยากไปมอลดีฟแล้วก็ทำชุดแล้ว มีสองชุด แต่มอลดีฟไม่อยากไปแล้วอะใช่ก็เปลี่ยน plan ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
จะไปจัดงานเลี้ยงที่มาลดีฟ
ตอนแรกที่วางแผน
ไม่ไปแล้วค่ะ เปลี่ยนแล้ว แต่ maybe honeymoon นะ maybe we'll go honeymoon จะไปมอลดีฟใช่ใช่
Maybe, yeah.
ตอนนี้ที่วางแผนเป็นยังไงบ้างคะจดทะเบียนเสร็จแล้วจะยังไงต่อ
อะไรนะคะ
หลังจากนี้จะยังไงต่อไป
อ๋อเออถ้าทำทะเบียนแล้วใช่ไหมต้องแบบรอแบบถ้าไปสิงคโปร์ได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ไปไม่ได้ไง ต้องรอก่อนใช่ so date ไม่มี fix ไม่รู้ไปวันไหนค่ะ
แต่ว่าใจเราอยากมีงานอยู่นะคะยังอยากจัดงานอยู่หรือเปล่า
ใช่ แต่จริงๆก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงแบบอยากทำแบบดีๆนะ แต่ตอนนี้โควิดแบบทำ plan ไม่ได้อะใช่ ทุกคนก็บอกแบบเพื่อนก็บอกแบบเออโอ้ไปสิงคโปร์วันไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไปไหนไม่รู้จริง ๆ ถ้ารู้ก็บอกนะ แต่ไม่รู้ด้วย
ยังไม่มีกำหนดที่แน่นอนว่าจะ ไปเมื่อไหร่
รูปแบบไหนอะไรยังไง
จริงๆไม่รู้อะแต่มีชุดแล้ว <laughs> ชุด ready แล้วนะ มีชุดมีสองชุดก็ทำแบบนานแล้วอะหลายเดือนแล้วอะแต่ทำสวยๆแต่ไม่มีที่บ้าน <laughs> ใช่ไหมอยู่ที่บ้านไหมถ่ายรูปดีกว่า ใช่
ก่อนหน้านี้ก็ไปปาร์ตี้สละโสดแล้วที่ทะเล
อ๋อใช่เป็นbachelorette party ไปกับเพื่อนสนิทพี่ซินดี้ไปด้วย ใช่เป็น last day before Mrs. ไงปาร์ตี้แบบมีใหญ่ๆ <laughs> ใช่ แต่อันนี้ทำได้ แต่ bachelorette party ที่ไป พัทยา แต่มีคนมีเพื่อนอยากมาไง เพื่อนที่ฮ่องกงแล้วก็เพื่อนที่สิงคโปร์อยากมาแต่ปะมาไม่ได้ไง ใช่
ถามถึงความรักครั้งนี้หน่อยค่ะเป็นไงบ้างทำไมถึงแบบมั่นใจกับ
เออ
How is our love? <laughs> อ่าจริงๆ ใช่ the best อะไม่ยาก แล้วก็แบบ มีแบบ ภาษาอังกฤษนะ when you know you know ถ้า you รู้แล้วก็รู้แล้ว ไม่ยากไม่คิดมาก ไม่เครียดมันง่ายๆแล้ว
โอซาว่ามันเร็วไปไหมคะ1 ปี เกือบปี
ใช่ก็เร็วนะ1 ปีไง แต่ ก็ถ้า you รู้แล้วก็รู้ไง เข้าใจไหมไม่ต้องคิดมากอะถ้ามี feeling แล้วก็ไปเลยอะถ้าไม่ไปก็คิดมากไม่ดีด้วยนะ แล้วก็แก่แล้วนะ <laughs> คิดอะไร <laughs> อยู่บ้านดูละครเนาะ <laughs> ไม่เอาค่ะ
คุณจรถูกใจเราตรงไหนคะ
อะไรนะ
ทำไมถึงใช่คุณจร
คุณจอถูกใจตรงไหน
อะไรนะ อ๋อ คนจรเป็นเพื่อนคนจรเป็นคนแบบ ง่ายๆ แล้วก็แบบ สบายมาก แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนโอซา โอซาเป็นคนแบบนี้คือคนจรก็บอกแบบ คนจรก็ชอบโอซาแบบนี้ไม่เปลี่ยนดีกว่า แล้วก็คุณจอนกับสนิทกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย ก็แบบ โทรมาคุณพ่อคุณแม่เยอะมาก แล้วก็แบบดูแลมากๆ แล้วก็แบบสนุกอ่ะ ไม่คิดมากนะ you don't think so much
เรียกว่าเขาชอบทุกอย่างที่เป็นเรา
อืม อะไรนะคะ
ชอบทุกอย่างที่เป็นเรา
ใช่ แต่แบบจริงๆ life is not easy นะ ก็ยากด้วย แต่แบบ life already เป็นยาก สุดถ้าแบบแต่งงานคนยากไม่ดีนะ ใช่ปะ
แล้วคุณจรล่ะคะคุณจรชอบโอซา
อืม Why do you like me? <laughs> บอกดีๆนะ
I love her for who she is. I think her personality and, we've known each other for a really long time and we've been friends for a really long time. And it's one of these things that we just fit together and lifestyle and everything is together.
เป็นเพื่อนก่อน คุณจอนบอกเป็นเพื่อนก่อน แล้วก็แบบ คุณจอนไม่อยากเปลี่ยนโอซา ก็ชอบโอซาแบบ ตอนนี้อ่ะ ใช่ แล้วก็แบบ
It's just easy. We don't have to change anything.
เอ้ง่ายๆ ใช่ไหมถ้าแบบ
It's just she be who she wants to be, and
อืม อืม
I love that about her.
แล้วก็ดูแลมากด้วย แล้วก็แบบถ้าผู้ชายไม่สนิทกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ดีนะ ก็แล้วคุณจอนก็โทรมาคุณแม่คุณพ่อแบบเยอะมาก ใช่
ตั้งใจจะมี baby เลยไหมครับ
baby เหรอ ก็ step by step ได้ไหมคะ ยังไม่ไปสิงคโปร์ยังไม่ไปสิงคโปร์ยังไม่ไปนิวยอร์กด้วย <laughs> แล้วก็บอกกันทำไม1 ปีก็แต่งงานแล้ว โอเค1 ปีแต่งงานก็แบบ1 ปีก็ แล้วก็มีลูกไม่รู้ ใช่
เขาอยากมี
ใช่ step by step ก่อน ใช่
Step by step, one step at a time.
one step at a time ดีกว่าเนาะ
<laughs>
เออจริงๆมีวางแผนไว้ไหมว่าสักเมื่อไหร่ดีจะมี baby อะไรอย่างงี้
ถ้ามีก็มีเนาะก็ไม่ plan ไง life ไม่มี plan เนาะใช่ ก็แบบ trying อ่ะ ถ้าติดก็ติด <laughs> ถ้าไม่ติดก็ keep trying ใช่ไหม
ปล่อยธรรมชาติ
ใช่ ไม่
เขาก็คิดเหมือนกัน
ใช่ Do you think the same, like trying with a baby, just like just if it comes, it comes, you know?
Yes, agree,
ใช่
agree.
ไม่ต้องเครียดอ่ะ
But one step at a time. We get married first.
one step
<laughs>
at a time ใช่
Yeah.
ใช่ค่ะ
<laughs>
อืมโอซาไม่อยากโควิด to ruin my plan เข้าใจไหมโอซาแบบโอเคถ้าโควิดติดก็ไม่เป็นไรก็ life goes on อะไม่ต้องแบบเศร้าอะไรโอ้อันนี้ทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็แบบเปลี่ยน plan ดีกว่าใช่ อันนี้เป็นวันนี้เป็น the right way,
อ่ะ
like the story is โอซาอยู่เมืองไทยทำทะเบียนก่อนใช่
แล้วจะมีไปจดทะเบียนที่สิงคโปร์อีกไหม
ไม่ค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว ใช่ แต่ plan ก่อนเป็นทำทะเบียนที่สิงคโปร์ใช่ค่ะ อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อย
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ